เป็นประเด็นร้อนนะฮะกรณีที่เจ้าของร้านร้านหนึ่งร้านนี้ดังมากฝนรู้จักใช่ไหม
ค่ะ อืมใช่ ฝนเคยเห็นรีวิวร้านเขาอาหารน่าทานเชียวค่ะ
ชื่อร้านอะไร
กินกับก้อยอา
อ่าร้านนี้ฮะเขาขายเกี่ยวกับพวกอาหารทะเล
ค่ะพี่ก๊อฟ
แล้วก็กุ้งนี่โอ้โหเรียกว่าขึ้นชื่อมากของร้านเขานะฮะเขาจะคัดเลือกเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆบะเอบ
ใช่กุ้งแม่น้ำ ค่ะ สาม ตัวโล อย่างเงี้ย
อ่านะฮะล่าสุดคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาสั่งนะนำเข้ามาจากอินเดีย
อ้ อ ค่ะ
นะฮะปรากฏว่า มันไปเจอสิ่งนี้ฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนะดูนะฮะเขาไปเจอก้อนหินฮะเขาบอกว่าเจอก้อนหินยัดเข้ามาบริเวณส่วนหัวของกุ้งดูก้อนดิ
นี่ไง อ้อ โอ้โฮ ค่ะ อุ๊ย ใหญ่มาก
ก้อนบะเอฟฮะเขาบอกน้ำหนักเยอะมากประมาณยี่สิบห้ากรัม
โอ้โฮ
นะฮะ คุณก้อยบอกว่าโชคดีจังเลยที่ตรวจเจอก่อนดีที่ไม่เอาไปเสิร์ฟลูกค้า
ค่ะ โอ้โฮ
ไม่งั้นเสียชื่อนะคุณผู้ชมเพราะอะไรฮะเพราะร้านนี้เขามีมิชลีนนะ
ใช่
โอ้โหเอาวันนี้รายการเราฮะติดต่อไปหาคุณก้อยนะฮะเพื่อพูดคุยนะฮะกรณีนี้กันหน่อยนะฮะอยู่ในสายแล้วคุณก้อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
ทั้งสองท่าน
ครับ
ก้อย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหคุณก้อยตอนเห็นตอนแรกนี่ตกใจเลยไหมอะ
ค่ะ
อ้อ
ตกใจค่ะ แล้วก็ขอแก้ข่าวนิดนึง คือหินที่เห็นในคลิปนั้นน้ำหนักห้าสิบกรัมค่ะ
ค่ะ
เอาตกลงห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบ กรัม ไม่ใช่ ยี่สิบห้า
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบห้านะแล้ว
กรัม อืม
ห้าสิบกรัมค่ะ
คุณก้อยยืนยันไหมว่าสั่งนำเข้ามาจากอินเดีย
โอ้โฮ
สั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศจริงค่ะ
ค่ะ
อ๋อตกลงอินเดียหรือไม่อินเดีย
อินอินเดียค่ะ
แต่
อ๋อพอดีข้อมูลมันมาแล้วไง
อา
เอ่ออันนี้เป็นร้านประจำที่เราสั่งไหมฮะ
ซับซับเป็นเจ้าประจำค่ะที่สั่งตลอด
เป็นทรัพย์ประจำอืม
โอ้เหรอแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
เอ่อ เจอก่อนหน้านี้เป็นเดือนที่แล้วเป็นลูกแก้วค่ะ
เป็นลูกแก้ว โอ้โฮ จากทรัพย์เดิมเนี่ยเหรอคะคุณก้อย
ใช่ ใช่
เจอลูกแก้ว เห็นแบบมีเจอตัวตะกั่ว
ใช่
อันนี้อันนี้ตอนลูกแก้วเหรอภาพที่ขึ้นมา
อ๋อ
คุณคุณคุณก้อยครับแล้วตอนที่เราเจอลูกแก้วนี่เราไม่ได้จะเราไม่ได้แจ้งไปทางซับเหรอว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ แจ้งค่ะ คือตอนนั้นก็วีนวีนหนักมากเลย เพราะว่า เอ่อ เซตนั้นน่ะ มันมีหลุดออกไปที่ลูกค้าด้วย
โอ
อุ้ย้
เป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ ซึ่งเวลาเราทำกุ้งทอดเกลือ เราไม่ได้ไม่ได้ผ่าเหมือนเหมือนเผา
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยเราก็เลยไม่รู้ เราแค่เอาถุงอาหารออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้น
อ
มันก็เลยหลุดไปที่ลูกค้าแล้วทำให้ก็แบบได้รับ
ืม
เอ่อ เอ่อ
คอมเพลนจากทาง มาทางร้านอ
ใช่ได้รับ complain หนักเหมือืนกัน
ม
มันเสียชื่อเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราพยายามขายของดี คัดของดีมากๆอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาเจอเราก็
ค่ะ
ถ้ามันไม่หลุดไปอ่ะ
อ๋อ
มันก็ยังโชคดีระดับหนึ่งแต่ว่าเคสก่อนนั้นน่ะคือหลุดไป แต่ว่าวันนั้นงานเยอะมากก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไร แต่ว่าลูกน้องอ่ะ
ค่ะ
รูปเก็บไว้ให้ก้อย แล้วก็เจอทั้งหมดเนี่ย เจอกุ้งสามตัวเลย
โอ้โฮ
โอ้คุณคุณก้อยครับแล้วแล้วซับเนี้ยเราใช้บริการเขามากี่ปีแล้ว
สามปีสี่ปีได้แล้วค่ะ
ซึ่งก็ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มา
อืม
ใช่ใช่ไม่เคยค่ะ
ก่อนถูกไหม เพิ่งมาเริ่มสักกี่เดือนที่ผ่านมาฮะ
เอ่อลูกแก้วจะเป็นเดือนพฤศจิกาที่แล้วเองค่ะ
โอ
ลูกแก้วพฤศจิ้กาเดือนที่แล้ว ก้อน
อืม
ใช่
หินเดือนธันวาคมอู้ก็ติด
โอ้
ใช่ค่ะ
ติดกันเหมือนกันนะเนี่ย
มันอาจจะเกี่ยว
ติดติดกัน
อืม
เราวิเคราะห์กันไปอย่างนี้นะคุณก้อยค่อยๆคุยกันไปนะเป็นไปได้ไหมว่าซับอ่ะเขาไปรับจากที่ใหม่ๆมาเป็นไปได้ไหม
เป็นแหล่งใหม่ เป็นไปได้ไหมคะ
มันมันเป็นเป็นเป็นแหล่งที่วนไปอยู่แล้วค่ะวนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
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 โหอย่างนี้ยิ่งตรวจยากเลยอ่ะ
คือกุ้งเนี่ย
ตรวจยาก
เป็นกุ้งแม่น้ำธรรมธรรมชาติหรือว่าเป็นกุ้งเลี้ยงอะคะ
คือ ใช่
อ๋อ
เป็นกุ้งแม่น้ำธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติพี่กอฟเพราะฉะนั้นแหล่งที่รับเนี่ยเขาก็ต้องหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่แบบว่าชาว
อืม
คุณก้อย
บ้านจับมาแล้วก็มาส่งต่อให้กับเหมือนกับเป็นซัพพลายเออร์รับในในประเทศเขาก่อนหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
รอบ แล้วค่อยรวบรวม
อืม
อืม
มาแล้วค่อยนำออกมา
อ
ครับ
ที่บ้านเรา
ื
เออ
ม
เอาจริงๆจากใจนะคุณก้อยนะ คือในความรู้สึกลึกๆเลย
ค่ะ
เราคิดว่า มันน่าจะเป็นการตั้งใจโกงไหม
อืม ไม่มันตั้งใจโกงไหมอาจจะเป็นไปได้จากจาก ชาวบ้านที่นำมาส่งอ่ะได้อยู่เพราะว่าเหมือนกับจับมาได้แค่ไม่กี่ตัวแล้วแบบเออ
ค่ะ
ให้น้ำหนักมันมากขึ้นแต่ถามว่าถ้าเป็นการตั้งใจโกงจากซับซับเจ้าใหญ่ที่ต่างประเทศและซับเจ้าที่มาส่งให้ก้อยในประเทศไทยไหมก้อยว่าไม่น่าเพราะว่า
อืม
ห้าสิบกรัมอ่ะมันน้อยมากแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็คือเจอแค่ตัวเดียวถ้าจะทำจริงๆอ่ะให้ทำเยอะกว่านี้ดีดีกว่าไหมหรือว่า
อื ม
ถ้าคุณเลือกที่จะทำอ่ะคือคุณก็ตัดอนาคตตัวเองไปเลยนะหมายความว่าต่อไปก็ก็คงเลิกซื้อเลิกขาย
ค่ะ
การที่จะแบบค้าขายแล้วก็ตลอดตลอดแบบนี้คือก้อยนำเข้ากุ้งทุกวันสั่งกุ้งทุกวันห้าสิบโลอะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
เออ
คือคุณมีคุณมีรายได้ทางนี้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะคุณจะตัดอนาคตตัวเองหรอ
อืม ค่ะ
เออ
อืม
ก็คือมองทางเอ่อทางพวกคนที่เอามาส่งมากกว่านะไม่เกี่ยวกับซัพพลายเออร์เนาะ
ถูกใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าถ้า
ค่ะ
น้อยมากถ้าจะเอาแค่ห้าสิบกรัม
อืม
ในปริมาณขนาดห้าสิบโลเจ็ดสิบโลต่อวันแบบเนี้ย
ก็ถือว่าน้อย
เออคืออันเนี้ยคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคือเราต้องขออนุญาตใช้คำว่าสงสัยในเรื่องความตั้งใจโกงจริงเพราะว่ามันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะที่กุ้งมันจะกินหินเข้าไปเป็นก้อนอย่างนั้น
ค่ะ จะมีหิน อยู่ตรง
หรือมันจะกินลูกแก้วเข้าไป
ไม่ได้ค่ะ
อืม ลูก
ใช่
อืม
ไม่ใช่อาหารของเขาอยู่แล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ แล้วหินก็คือก้อนใหญ่
อืม
ห้าสิบ กรัมด้วยพี่กอฟก็คืออยู่
ครับ
ใช่
ครับอยู่ก็ตรงเนี้ย ตรงบริเวณศีรษะ ตรงหัวของกุ้งอ่ะ
เออทีนี้
ตรงที่มันเป็นมันกุ้ง
ล่าสุดพอร้องเรียนบอกไปทางซัพพลายเออร์เนี่ยเขาเขาจะแก้ปัญหาให้เรายังไงครับคุณก้อย
เขาก็จะพยายามเขาบอกว่าเขาก็จะพยายามดูแลให้ดีขึ้น
ค่ะ
ดูแลยังไงดีอะ
เขาก็คือก็คือทำได้เท่านี้
เพราะว่า กว่าเราจะรู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมในกุ้ง คือเราก็ต้องมีการชำแหละเนาะ ก่อน
อืม
ถูกค่ะ
ผ่า เอ่อ มีการผ่าออกมาถึงจะรู้ อย่างเงี้ย เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆอ่ะก็คือคุณก้อยก็ต้องวัดดวงไปเรื่อยๆอ่ะใช่ไหม
อืม
ถูกค่ะก็คือก้อยก็ต้องรอบคอบมากขึ้นเพราะว่าก้อยก็เรียก
อา
เรียกพนักงานที่ดูแลในส่วนนี้มาว่าแบบ
ค่ะ
ให้ดูแลมากขึ้นถ้าเจออะไรแปลกปลอมให้ให้รีบเรียกพี่
อืม
แบบนี้เพราะว่าส่วนตัวส่วนตัวก็เองอ่ะก็ทำอยู่ในครัวอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าพอมีเรื่องอะไรก็จะสามารถดูได้เดี๋ยวนั้นเลยแล้วแบบอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นรอบที่สองแล้วที่ก้อยเจอแล้วก็รู้สึกว่าเออเราควรถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยก็ก็เลยถ่ายไว้เพื่อที่จะให้ซับเราดูด้วยว่ามันคือเรื่องจริงนะ
อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ใช่จากรอบแรกที่มันเป็นลูกแก้วอ่ะเราก็แย่ไปรู้สึกแย่ไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะรอบนี้มาเป็นหินอีกอ่ะ
แล้วพอ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมก็คือตอนนี้คุณคุณก้อยทำได้แค่ป้องกันไม่ให้มีการเสิร์ฟออกไปหาลูกค้าแค่นั้นแหละถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะถูกค่ะแล้ว
อื
ค่ะ
ก็ตัวที่เวลาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะไม่ได้เสิร์ฟจริงๆกุ้งตัวนั้นอ่ะ
ม
อืม
กุ้งในคลิปอะสวยมากมันสวยทุกอย่างดีหมดเนื้อดี
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าก้อยแบบเก็บเงียบเรื่องนี้ว่าเออเราแค่เอาหินออกแล้วก็แต่งให้มันดูสวยงามเอาไปย่างแล้วขายต่อก็คือจบแต่แต่ก็คิดว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้นในเมื่อแบบเออเราเสียเงินซื้อมาในราคาที่มันค่อนข้างสูงแต่แบบเจอแบบเนี้ยเราควรที่จะแบบบอกใครหน่อยไหมถ่ายคลิปลงเป็นอุทาหรณ์หน่อยไหมอะไรแบบนี้
อืม อืม ค่ะ
คุณก้อยขออนุญาตนะแหมจริงผมไม่ผมไม่อยากถามเลยอันเนี้ยแต่ว่าอ่ะมันมันมันเป็นสิ่งที่ในโซเชียลเขาถามมาก็เลยมาถามต่อคือบางคนเขาความที่พอไปเห็นหินปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยไปเม้นกันอีกบอกเอ๊ะไอ้มันเหลืองๆอ่ะมันดูแล้วมันแบบดูเหมือนไม่ไม่ใช่มันแท้แล้วมันเป็นเนยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
ไม่ใช่ค่ะมันืแท้ๆเลยมันกุ้งแท้ๆเลย
ม มันกุ้งแท้ ๆ เลย
ใช่ต้องบอกว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยมันเวลาเรานำเข้ามามันมีหลายเกรดมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
ของที่ก้อยใช้ก็เป็นเกรดที่ดีที่สุด
อา
เออ มันก็เลยสวยสีสวยเหมือนเนย
ใช่ค่ะใช่สีสวยเหมือนเนยแล้วก็มันเขาจะเยอะบางครั้งที่เวลาละอ่ะอาจจะเจอแจ็คพอตตัวนี้ผ่ามาแล้วมันไม่มีมันน้อยก็ก็ไม่ได้เสิร์ฟออก
อืม ค่ะ อืม
หรือว่ามันสีแบบออกดำออกคล้ำแบบนี้ก็ก็ไม่ได้เสิร์ฟออกเช่น
อืม
ค่ะ
เดียวกัน
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการ คิว ซี อาหารก่อนที่จะเสิร์ฟถึงมือลูกค้านั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้นอกจากพี่ เอ่อ คุณก้อยก็เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารแบบนี้
จ้ะ อืม
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการร้านอื่น ๆ บ้างไหมคะ?
ก็ถ้าเจอก็ต้องคุยกับซับคุยกับต้นทางเราให้แบบให้ชัดเจนให้เคลียร์เลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันมีถ้ามันหลุดออกไปมันมีผลกระทบต่อร้านแน่นอนอยู่แล้วถ้าลูกค้าได้รับอ่ะ
ค่ะ
ใช่
คุณจะเสียหายคุณจะเสียมากกว่าได้แน่นอนแล้วคือก็ก็ค่อนข้างรักษาอยากจะรักษาคุณภาพร้านตัวเองให้ดีแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็เลย
อืม
เราก็เลยต้อง feedback กลับไปค่อนข้างจะแรงหน่อย
อา ค่ะ
ครับ
ทาง ZAAB ก็ทราบเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
เอาขอให้ไม่
ทราบค่ะ
ค่ะ
ขอให้ไม่เจอเหตุการณ์อย่างนี้
ซับเครียดไปแล้วค่ะ
ครับขอให้ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคุณก้อยนะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
เอาไหนๆ
ค่ะ
มากค่ะ
ก็ให้เกียรติรายการเราแล้วบอกซะหน่อยนะร้านตั้งอยู่แถวไหนยังไงฮะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะคะก่อนออกเส้นบรมราชชนนีปิ่นเกล้าค่ะ
โอ้ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะแวะไปนะครับคุณก้อย
โอเค
ยินดีมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากๆค่
ค่ะ ขอบคุณ
ขอ
ะ
คุณก้อยค่ะ
บคุณเช่นกันครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ครับ
รายการค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ต้องบอกเห็นกุ้งแล้วก็อยากกินแล้วก็ <laughs> อยากกิน
โอ้ น่าเห็นใจ เราเอา <laughs> ทำไมจบที่อยากกินแล้วทำหน้าแบบอ้อนวอนซะด้วย
แล้วก็อยากกินแต่ไม่ไงต้องบอกอย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็น่าเห็นใจผู้ประกอบการ
ฝน อืม จริง
เพราะว่ารับมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ากุ้งตัวไหนจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าอืมเนาะ
จริงจริงนะฮะแล้วก็เวลาไปเจอเคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็เม้นแต่พองามเนาะ
อ่า
เอออย่าถึงขั้นไป
นะ
discredit ร้านค้าเขา
ใช่แล้วค่ะ